สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือ 2 คลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับ Toyota Corolla Altis นะคะ ก็เป็นรถเข้าใหม่ค่ะพี่ค่ะช่วงนี้เนาะรถก็ทยอยเข้ามากันเยอะเลยขออนุญาตแพนกล้องสักนิดหนึ่งตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่โรง 3 ของบริษัทเพชรยนต์ค่ะคันนี้ก็จะเป็น Altis เหมือนกันนะคะนี่มีสีขาวนะคะ แล้วก็นี่จะเป็น Altis Hybrid นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีAltis นะคะโฉมหน้าที่เป็นตัวกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้น ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาค่ะนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพามารับชมนะคะ พาดูในส่วนของ Altis กันนะคะ2คันนี้นะคะพี่ๆขานะคะเป็นโฉม Minor Change สีขาว ปกติแล้วจะเป็นสีบรอนซ์เงินที่ทยอยเข้ามาใช่ไหมแล้วก็อันนี้จะเป็นสีเทา แล้วก็เมื่อกี้พาไปดูสีขาวด้วยนะคะ เดี๋ยวพามารับชมกันนะคะ2คันนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่รอการเก็บงาน รอการปรับสภาพ ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยอยู่ตรงนี้นะคะกำลังรอเขาเรียกว่าอะไรชงรถนะคะเขาก็จะมีการถอดล้อออกมานะคะ แล้วก็ขัดทำความสะอาดสปาตัวรถนะคะก็เก็บงานปรับสภาพให้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพามารับชมทีละคันดีกว่า มาเริ่มจากคันนี้กันก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Altis 1.6G โฉม Minor Change นะคะ ปี 2016 จด 17นะจดทะเบียนการใช้งานปี 2017 ค่ะ คันนี้ ค่าตัวจะอยู่ที่ 379,000 นะคะ 379,000 อ่ะ นี่คือกุญแจของเขานะคะ ไฟหน้าจะได้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม ยังไม่ติดจองเพราะเป็นรถเข้ามาใหม่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เปิดดูภายในรถสักนิดนึงเนี่ยให้ดูล้อมรอบรอบๆอ่ะรอบๆคันก่อนนะคะ พาดูรอบๆคันก่อน นี่นะคะ ให้ดูสภาพตัวรถนะคะ สีขาวค่ะ นี่สีขาวก็จะมีนี่ตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็นหนึ่งจุดที่มีการโดนมาพี่ขาแต่ว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนเรารับประกันนะคะ ตัวรถ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในยังมีนมอยู่เลยนะคะอ่ะนี่เคลียร์ออกอ่ะมาใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ มาดูสภาพตัวรถกัน นี่ค่ะ มาเริ่มจากในส่วนของแม็กกันก่อนละกันแม็กจะได้เป็นสี two-tone ค่ะนะคะคันนี้นะยางจะได้เป็นยาง46/24 เป็นมิชลินปี 2024 กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างและรุ่นนี้ นะคะเขาก็จะมีเนี่ยค่ะ โครเมียมนะคะสองรุ่นนี้เขาจะมีโครเมียมอยู่ตรงที่เปิดด้านนอกค่ะ กระจกนะคะ พร้อมสัญญาณการขโมยนะคะ ตาโตโยต้ากระจกด้านหน้านี้ก็ตาโตโยต้ากระจกเดิมนะฝั่งนี้กระจกเดิมตาโตโยต้าตาโตโยต้าเหมือนกัน มาดูภายในค่ะ ได้เป็นเบาะหนังเดี๋ยวเราเก็บงานนะคะ เอาเบาะมาขัดทำความสะอาดให้นะคะ เราไม่ให้ไปแบบนี้นะให้ดูคอนโซลด้านหน้าค่ะ นี่ 379,000 ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,600 6,700 อยู่ประมาณนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะได้เป็นตัว USB ด้านหลัง กระเป๋าใส่เอกสารจะอยู่ฝั่งด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้า พี่ขาย้ำนะคะ เป็นรถเข้าใหม่ รอการเก็บงานรอการปรับสภาพให้ดูสภาพด้านนอกเบื้องต้น คือสภาพสวยเดิมเลยนะคะ ท้ายนะคะ รุ่นนี้นะก็สามารถเปิดท้ายจากรีโมทก็ได้หรือ เดี๋ยวปิด เปิดจากด้านท้ายตรงนี้ก็ได้นี่ค่ะ เป็นตัว 1.6G โฉม Minor Change ค่ะ ด้านหลังก็ได้ ถาดยางรองให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังตรงนี้นี่ค่ะ รอยเมคอัพต่างๆ สภาพสวยสมบูรณ์สีขาวมา 379,000 ผ่อนไม่ถึง 7,000 ค่ะ ใครที่แบบว่าอยากได้รถสภาพสวยนะ นี่ ให้ดูตัวน็อต นี่ค่ะ ตัวน็อตนะคะ นี่ตัวรอย ไม่มีรอยประแจไขด้านหลังก็จะได้เป็นตาโตโยต้า เดิมเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในฝั่งนี้สักนิดนึง โครงสร้างตัวรถสภาพสวยเดิมค่ะ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ ตรงนี้มีรอยที่โรบอกคีบ ตัวนี้จะเป็นรอยเมคอาร์ตพี่เห็นไหมรอยกลมๆเนี่ยค่ะ นี่ สภาพสวยเดิมเลยนะคะนี่ ถ้ามองใกล้ๆ เห็นไหม สีขาวอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะคะ ก็มีแผ่นยางรองแผ่นพรมมาให้เรียบร้อยเลย สภาพถือว่า สภาพนางฟ้าได้อยู่นะคะอาจจะมีรอยด้านหลังคือจุดเล็กนิดเดียว คันนี้เลขไมล์ 114,606 กิโลเองนะคะ แสนนิดๆ ปี 16.17 เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานคอนโซลด้านหน้า คันนี้เขาก็มีการติด กล้อง โอ้โห อันนี้คือใหญ่เลย ถ้าใช้ได้เนี่ยเราให้ไปนะคะ แต่ถ้าแบบใช้ไม่ได้หรือว่าชำรุดเราก็ต้องถอนให้เนาะ แอร์ก็จะเป็นแบบนี่ค่ะ เป็นแบบอนาล็อกนะคะ เกียร์ นี่ ตรงนี้ก็มีคู่มือ แอร์แบบทรงกลมนะคะ เป็นปุ่ม push start กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า ใครสนใจคันนี้ 379,000 นะคะ เลขไมล์ก็นิดนึงนะคะ สภาพตัวรถสวยเลยนะคะ สภาพนางฟ้าได้อยู่ สนใจก็ทักเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ ให้ดูห้องเครื่องสักนิดนึงละกันนะคะ ให้ดูห้องเครื่องสักนิดนึง เดี๋ยวไปดูคันนู้นต่อ พี่จ๋า สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลย นี่คือห้องเครื่องยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ Duo VVTi ก่อนปล่อยเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะอ่ะ ฝากระโปรงด้านหน้าอาจจะมีการถอดเก็บงานบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนี่ค่ะ ใครสนใจสีขาวไม่มีชนคานด้านหน้า ตัวปั๊มอยู่ครบรอยเมคอัพสภาพเดิมสวย อ่ะให้ดูคานด้านล่างนะคะ ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยตัดต่อ คันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งคือรถเข้าใหม่ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเลยพี่คะถ้าปรับสภาพแล้วแล้วได้แบบนี้คือ เราไม่เอามาขายแน่นอนนี่ค่ะ สนใจคันนี้ทักมา 379,000 ปี 16.17 เลขไมล์114,000 โลเอง มาดูอีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นโฉมก่อนหน้าตัวนี้ เป็นตัวกระจังหน้า 3 เส้นค่ะนะคะ ตัวนี้ถุงลมนิรภัย 7 ใบแล้ว ตัวนี้ถุงลมนิรภัย 2 ใบ คันนี้ค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 319,000 จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,700 5,800 พี่ขาสนใจคันนี้สีเทา จะเป็นสีเทาอมฟ้า ไม่ใช่เทาดำ เทาอมฟ้าเป็นยังไง จะเป็นสีเทาแต่มันจะออกเป็นสีกลมอะสีเทากลมอะถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้น ตัวนี้เป็นตัว 1.8 S Sport นะคะ เป็นตัว 1.8 S Sport นี่เขาก็จะได้ชุดแต่ง S Sport นะคะพี่ขา 319,000 แต่คันนี้ ปี 14 ปี 2014 ขอคนที่ไม่ได้ซีเรียสเลขไมล์เท่าไหร่ ก็ไมล์จะอยู่ที่ประมาณ 200,000 นะคะ ตัวนี้ได้เซ็นเซอร์ถอยมาให้ ได้เซ็นเซอร์ถอยมานะคะ เป็นเครื่อง 1,800 นะ เป็นตัว S Sport ค่ะพี่ขา นี่ก็จะได้แบบตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ดูด้านท้ายนะคะ เห็นไหม ก็จะได้ สเกิร์ตนี่สเกิร์ตรอบคันนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคัน ลายแม็กค่ะ พี่ขาดูลายแม็ก แต่ว่าเดี๋ยวแม็กเราเก็บงานให้นะ แม็กเก็บงานให้ นี่ค่ะ ให้ดู รอบๆคัน สนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะ นี่ เดี๋ยวพาชแวบไปดูสีขาว รุ่นนี้โฉมนี้แต่ตัวนั้นจะเป็น 1.8G อ่ะมาดูภายในคันนี้สักนิดหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ได้กุญแจมา2ดอกนะคะ ถ้าเรากดเปิดปุ๊บกระจกอัตโนมัติเลยนะคะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้าย นี่คือคอนโซลด้านหน้า พี่จ๋า ได้เบาะหนังสีดำ เบาะทรงสปอร์ต กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า แต่ตัวนี้นะคะ ไม่ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ ได้เป็นตัวกุญแจบิดไขสตาร์ทค่ะ นะจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นโฉมก่อน minor change ก่อนคันสีขาวนะคะถุงลมนิรภัย 2 ใบค่ะ Airbag เลขไมล์อยู่ที่ 1,383 กิโลนะคะ ให้ดูเพดาน สภาพตัวรถก็สภาพนางฟ้าอีกหนึ่งคัน สวยสมบูรณ์เลยแหละ นี่ อันนี้ถ้าเป็นสีแบบนี้จะมองเห็นรอยเมคอัพได้ชัด ได้ชัดกว่าสีขาว นี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ 0961984963 ค่ะ เบาะจะเป็นเบาะปรับแมนนวลนะคะ เบาะปรับแมนนวล นี่ อ่ะ ก็เดี๋ยวมีการ เก็บงานนะคะ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่คือฝาห้องเครื่องนะคะ ฝาห้องเครื่อง เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่า พี่ขาเดี๋ยวหนึ่งขอเปิดด้านท้ายก่อน กระจกเดิมนะคะ ถ้าอยากจะเข้ามาดูรถก็สามารถเอานี่อันนี้ไม่ใช่นี่ อันนั้นคือห้องเครื่องด้านหน้า อ่ะ มาดูด้านท้ายกัน เดี๋ยวเดินวนดูฝั่งนี้ก่อน นี่ค่ะ ให้ดูฝั่งนี้ก่อน อันนี้คือรถแรกเข้า สภาพรถเข้าใหม่ ที่ยังไม่ได้เก็บงาน ใครที่มองหารถรุ่นนี้ 1.8 เครื่อง 1,800 นี่ด้านหลังกว้าง คือรถทุกคันนะคะ เพชรยนต์คัดเกรดมาไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เรารับประกันตัวรถสภาพรถค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ เราก็ใส่ให้ครบ อันนี้ที่เห็นนี้ตรงนี้คือขี้ฝุ่นนะคะ พี่ นี่คือขี้ฝุ่นนะ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะ ให้ดูตัวน็อต นี่น็อตด้านหลัง ด้านหลังเดิม ร่องน้ำต่างๆ ไฟท้ายนะคะ นี่ยี่ห้อ 319,000 จะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ปลายๆอ่ะ อยู่ประมาณนี้ มาดูห้องเครื่องด้านหน้าสักนิดนึงค่ะ ไมล์230,000 โล ฝาครอบเมื่อกี้อยู่ด้านในนะคะ เมื่อกี้ฝาครอบอยู่ด้านในนะเขาน่าจะถอดฝาครอบออกดูในส่วนของตัวเครื่อง ตัวนี้นะคะ ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ อันนี้คือเป็นรถเข้าใหม่เหมือนกันนะคะพี่ คันนี้ในเรื่องของฝากระโปรง อันนี้คือไม่มีรอยเลย น่าจะแบบไม่ได้ถอดเก็บงานสี คือจริงๆแล้วอ่ะรถแบบว่า5 ปี 6 ปีบางทีอาจจะมีการเก็บงานสีเป็นธรรมดาพี่ขาแต่ว่าในส่วนของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนเรารับประกันนะคะเรารับประกันเลย นี่ค่ะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ ก็น่าตอบโจทย์มากๆ อ่ะตัวนี้นะคะ มีมก.สติ๊กเกอร์ข้อควรระวังก็อยู่ครบชัดเจนนะคะ สนใจคันไหนนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis เหมือนกัน เป็นตัว 1.8 S Sport ค่ะ ได้ชุดแต่งนะคะ ปี 2014 เลขไมล์ 200,000 โลนะคะ 230,000 โล คันนี้ค่าตัว 319,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,700 5,800 ส่วนอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นโฉม Minor Change ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว 1.6G เป็นปุ่ม Push Start ถุงลมนิรภัย 7 ใบ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 379,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6,700 อยู่ประมาณนี้ค่ะนะคะ และอีกหนึ่งคันนะคะที่อยากพาดูนะ ตัวนี้เป็นสีขาวค่ะ เป็นตัว 1.8G ปี 2014 เหมือนกัน คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 110,000 โล ค่าตัวอยู่ที่ 339,000 คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,200 ประมาณนี้ค่ะ ได้เป็นสีขาวมานะคะ ใครสนใจในทะเบียน 9708 ตัวนี้ก็ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ เป็นตัวกระจังหน้า 3 เส้นนะ เดี๋ยวพาดูภายในสักนิดหนึ่ง พี่ขาสนใจยังไงก็โทรหาน้ำหนึ่งได้นะ 096-198-4963 ค่ะ อ่ะ ตัวนี้น่าจะอยู่ในขั้นตอนการเก็บงานอยู่นะคะ โห แดดเปรี้ยงมากพี่จ๋า แดดเปรี้ยงจริงๆนะคะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดเปรี้ยงนี่เขากำลังอยู่ในขั้นตอนการเก็บงาน คันนี้นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้อะแดดร้อน เหยียบรถดีกว่า ก็จะมี Altis ตัวนี้ด้วยจะเป็นตัวไฮบริดนะคะ อ่ะก็จะมีตัวไฮบริดบางคันเพิ่งเข้ามาใหม่ ราคาก็ยังไม่มา แต่ตัวนี้มีป้ายแล้ว คันนี้ค่าตัวน่าจะอยู่ที่ 589,000 ปี 2019 ไมล์ 115,000 โล ปี 2019 เป็นตัว 1.8 Hybrid Premium Safety อ่ะ 589,000 สนใจก็ทักมาตัวนี้นะคะ Safety ด้วยแล้วก็มีอีกหนึ่งคัน คันนี้ไม่แน่ใจว่าค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่นะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 เหมือนกัน สนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะคะ นี่คือรถเข้าใหม่จริง ๆนะคะ ก็อันนี้น้ำหนึ่งก็อยู่ที่โกดังโรงสามนะคะ ก็คือเป็นรถเข้าใหม่ เขาจะมาจอดตรงนี้บ้างอยู่โกดังสามบ้างนะคะ เขาก็จะเอามาปรับสภาพเก็บงานให้นะ สนใจไงทักมาหรือว่าเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 กรุงเทพมินบุรีนะคะ หรือว่าโทรหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ